สรุปผลการแข่งขันศึกเพชรยินดีครับวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 เวทีมวยราชดำเนินครับผลคู่ที่ 1 จบน็อกครับฝ่ายแดงมานะชัยทีเด็ด99 ชนะน็อกยกที่ 3 หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลครับตบน็อกครับคู่แรกคู่ 2 ครับปลายฟ้า ส.แสงชัยครับชนะคะแนนภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทคู่นี้ปลายฟ้าก็ต่อตั้งแต่ต้นจนจบนะครับจริงก็มีช่วงพลิกราคาอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นช่วงดันราคาสู้กันเอาจริงๆนะครับตามราคาก็อยู่แดงหน้าเดียวจนจบเลยครับผลคู่ที่3ครับฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับชนะคะแนนดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตครับ3คู่หนึ่งก็มาแดงอีกแล้วนะครับฉลามชนก็ต่อหน้าเดียวเหมือนกันนะครับหมด4ยกต่อแพงก็กินนิ่มๆไปสำหรับฉลามชนครับผลคู่ที่4ครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับคู่ที่4นี่เป็นคู่เอกของรายการก็ถือว่ามาสนุกพอสมควรนะครับอีสานเหนือฝ่ายแดงครับชนะคะแนนพันศักดิ์ ว.วรรณทวีชูสวนราคาครับคู่นี้สวนราคา 3-2 แต่ว่าคะแนนก็ออกมาเอกฉันท์นะครับเอกฉันท์3เสียงเลยให้ฝ่ายแดงชนะกลางยก5เนี่ยมีราคาน้ำเงินต่อ 5-1 น้ำเงินต่อ 6-1 นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ราคาสุดท้ายอย่างที่บอกครับอยู่น้ำเงิน 3-2 ก็ชูสวนไปนะครับสำหรับคู่นี้ก็อยู่ที่สายตากรรมการครับสายตาเซียนพลาดแล้วสำหรับคู่นี้ผลคู่ที่5นะครับคู่นี้จบน็อกยก1นะครับไอลาวอประมวลศักดิ์ครับชนะน็อกยก1สิงห์กำเนิดเดชสิงห์ใต้ ผลคู่ที่6ครับวันชนะมราชภัฏจอมบึงชนะน็อกยก2หยกเพชรอประมวลศักดิ์ครับคู่นี้ก็ถือว่าไร้ทางสู้นะยกแรกเนี่ย61ครับเพราะว่าโดนนับ8ครับส่วนผลคู่ที่7นะครับเป็นเพชรเมืองเดชป.อัมพลนครอุบลครับชนะคะแนนปกป้องกกมลเนตรครับเกาะเรื่อยๆครับต่อมายาวๆครับคู่8รถพ่วงพุ่มพันม่วงครับชนะคะแนนเพชรรุ่งน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับรวมๆแล้วเนี่ยก็แดงชนะรวดเลยนะครับถือว่าแดงยกมุมเลยสำหรับวันนี้ครับก็เป็นศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่ 28 ผมลงรายละเอียดนะครับแต่ละคู่ไว้อีกครั้งใน description ครับ